ยากบ่
อยากได้ปลาน้อย
โอ้จะได้ปลาเนาะปาดอีแม่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวลูกขอเบิ่งหนะครับปาดจะเป็นหมัน
ปลาซิว
โอ
ถ่ายโลด
้ปาดอีแม่
เอาแม่ดอง
ใส่ผมขอเบิ่งเนี่ย
เอาถิ่มมา ที่เขาอยู่กินปลาหน่อยว่ะ
ปลาซิวค่ะ
บ่ได้แวะเบิ่งจักเสียแต่ละมื้อ
คือมองปลาวุ้น
ปลายังแม่ปลาน้อยบ่
ปลาน้อย
นี่ครับพี่น้องครับเป็นน้ำท่วม โอ้มื้อนี้น้ำขึ้นหลายเติบเนาะ
น้ำสิตาจ้ะ
เอาปลายังแม่ปลาลูกคอกบ่เนี่ยครับ
บ่ปลาขาวน้อยเอ้ยยังก็ปลาซิวน้อยซิวหางแดง
เออ นี่ครับพี่น้องครับเป็นบรรยากาศอยู่ที่อำเภอกุดจับจังหวัดอุดรธานีครับบ้านบ่าวเอครับ นี่เลยอีพออีแม่เพิ่นกับสิพากันยกสะดุ้งอยู่ประมาณนี้เห็นผมไกลไปไกลมาบ่ได้แวะจักเที่ยเห็นตลอด
มันถือเลยแต่ซุมือมันถือมือนี้มันบ่ถือ
มื้อนี้บ่ค่อยถือกันบ่ครับ
แม่นจ้ะ
อันนี้ป่าลงมันบ่ตอนนี้
จักมันลงคือจักมันขึ้นเด้อ
แล้ว แม่นบ่
มันมาสุดทาง
เอาลองเบิ่งพี่น้องเดี๋ยวบ่อีสิเบิ่งนะอีแม่ เอา
มันบ่ถือกันมันบ่ถือ้
โอ แต่ละตัวสองตัวเก็บไป
เนี่ยมาเบิ่งเนี่ย
ใส่อีแม่ถือบ่แม่
นี่
แม่อย่าฟ้าวเด้อ
เปล่าได้เพิ่นเบิ่ง
<laughs>
ยังสิละ
เดี๋ยวเด้อครับ
บ่ได้หลาย
ที่โตหาโต
เออเนี่ย
นี่ครับน้ำท่วมนะครับอันนี้ล้นนี่เป็นลำห้วยหลวงครับ
บ่ได้หลายเด้อมันได้จุบาทสิไปแล้วที่หาตัว
บ่ครับ ใส่ให้ลูกบ้างเนี่ย
อันนี้
โอ้โห เอาไปหมกเนาะแม่เนาะ
ที่หาตัว
เอา
มันถือดีดอก
เอ้ย
มันบ่ถือดีคือเมื่อวานนี่
ใส่ เมื่อวานถือคักบ่แม่
เมื่อวานนี่ถือดีอยู่
แม่นหมู่บ้านได้หลาย
มื้อนี้สุดแรกบ่นี่
จ้าแม่นชุดแรกกันแล้วนี่
หมกเนาะแม่เนาะ
บ่ถือ
หอมห่วยหมกแขนไฟเนาะ
เว้าอยู่ได้กินบ่ล่ะว่า
กินเป็นอยู่ด้วยล่ะแม่
เจ้
อันอยู่บ้านผมบ่อีหลีนะ
เดี๋ยว
เขาเจ้าแม่ผมยกได้20
ว่าซื่อๆเจ้
โล
เว้ย
เดี๋ยวผมสิเปิดคลิปให้เบิ่ง
บ้านใด
ผมอยู่ดอนพิลาครับ
โอ
ยก้แต่เช้าจนคำมิตรป่าเท่าซ้ำเนี่ย
เออ
ข้าวลูกมันก็ได้หลาย
สะ
ปลาหยัง
ป่าให้นาครับ
สะดุ้งใหญ่บ่
สะดุ้งใหญ่ครับอันยกน้ำให้นาดิ
เออแม่น ขนาดบาทมันบ่ถือมันก็เป็นจังซี่ล่ะ
มันบ่ถือได้บาทละ 2-3 โต
เออนี่ละนี่ละนี่ละ ก็เลยอดอยู่ไปซั่นเด้
ครับ เอาก็เฮ็ด
หมู่บ้านนี่มันถือหลายอยู่มื้อนี้บ่ถือ
ถึกยาวๆหั่นแหล้วหมู่บ้านนี่
อยู่ทางใต้เขาเจ้ายกบ่ทางหม่อง
ถึกยกเบิดยกไปเบิด
อยู่ไสครับแม่
มองวงเล็กๆ
อยู่นี่ก็ยัดลงไปนี่บ่ครับ
แม่นค่ะ
เออ
มองวงเล็กๆหลาย
พี่น้องครับเดี๋ยวบาอีเสี่ยวคลิปนี่ละบรรยากาศวิถีชีวิตของพี่น้องทางอุดรธานีครับตอนนี้ก็รู้สึกว่าน้ำขึ้นหลายครับน้ำห้วยหลวง นี่ล้นหนทางแล้วครับตอนนี้ บรรยากาศจะเป็นประมาณนี้นะครับอีพออีแม่คนก็สิ ยกตามลำห้วยนี่สังเกตเบื้องน้ำมาละ
มา
เห็นบ่ โอ้ใครก็ครบปีอยู่ดอกแม่แต่อันเขาเจ้าเฮ็ดหนทางใหม่เนาะ
เออ
คันมันบ่เฮ็ดเดี๋ยวนี้คือสิท่วมคักแล้วเนาะ
โอ้
ปีกายนี่เนาะมันท่วมคักเนาะ
ย ท่วมคักคักคักอีหลี
ปีนี้คิดว่าสิท่วมบ่
ท่วมปีนี้ก็ท่วมเหมือนกันเนี่ยแล้ว
ท่วมทั้งหลังมันบ่แต่ว่าบ่ท่วมหนทางคือเก่า
เขาก็จะ ท่วม ท่วมท่วมท่วม ท่วมเขาก็เจ้าสองรอบสามรอบแล้ว
นะอีแม่ติดบ่ติดอันท่วมบ่
ท่วมท่วมแต่ว่ามันส่วนหน่อย
อันแต่ละปีที่เขาเจ้าท่วมนี่เขาเจ้าได้กินข้าวบ่แม่ ได้บ่
โอ้ยมันบ่ได้กินแล้วก็
ได้ถิ่มเลยแม่นบ่
ทิมรถแล้วมันเน่าลูกคันมันบ่เน่านี่ไข่อยู่
เอ อ เน่าเนาะ
เน่ามันเน่า
ปัญหานี่เกิดขึ้นมาโดนเลยเนาะแม่เนาะ
โอ้โดนแล้วโดนแล้ว
แต่ว่าตะกี้ก็อีหลีก็บ่มีนะ
โอ้ยหน้าหือดวงก็เจ้าแห้งไปแต่ที่โตนหลาย
หั วก็มีช่วงบ่ถึง10ปีมั้ง
เออเออ
ตะกี้บ่ได้ยินว่าน้ำท่วมแถวนี้จักเทื่อ
ท่วมให้หลายท่วมหลาย
มีเขื่อนเขาเจ้าระบายเขาเจ้าจัดแจงบ่ถึกเนาะเขาเจ้าอั่นปล่อยน้ำบ่เป็น
อันจัก
มาปล่อยบึ้มเที่ยเดียวเลยนะ
สิว่าเป็นหรือว่าเป็นคันยามอันเข้าหน้าปังคนปล่อยไม่คนแน่
เออย้ำเขานะฟังเขาว่าปล่อย
เนาะ เออ
เอาเว้าเนี่ยผมเสียไปลงเนี่ยบ่เป็นหยัง
<laughs> ยามเข้าหน้าปังมาปล่อยคนแน่
เออผัดย้ำน้ำท่วมจังมาปล่อยออก
ยาม คันยามน้ำท่วมเราจะปล่อยมาคือมันสิหลายโพดบุญเราทางนั่นก็ได้อยู่จังใดเรา
<laughs> อีแม่อยู่บ้านใดบ้านหนองหัว
เอาแม่ก็อยู่บันเทยืนนี่ละ
บ้านเชียงยืน
อยู่บันเทยืนนี่ละ
บ้านเชียงยืนเต้
ยามเข้าหน้าปังปล่อยมาโลด
ครับ ผมอยู่ดอนพิลาผมจากบ้านดอนพิลา
<laughs> ตอนพี่ล่ารู้จักอยู่
โคกสว่างหนองสังไพตำบลประโคน
เออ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 
ไกลไปไกลมาเห็นบ่ได้แวะเบิ่งเอ้าขอบคุณหลายๆครับแม่
เออ
ทางใต้ก็มีอีกกันบ่ครับ ทางใต้ก็มีคนยกกันบ่
เออ
ไปผมสิไปเบิ่งไปพี่น้องครับเดี๋ยวผมสิพาไปเบิ่งเพิ่นยกสะดุ้งช่วงนี้ นี่ เพิ่นยกอยู่ไสแม่
เลยมองนี่ไปมันสิมีโรงเรียนอยู่ของปากคลอง
อยู่ใกล้ๆนี่หวะ ผมจอดรถไว้นี่บ่
บ่เชื่อไปพวก
หลังจากที่ผมเลาะเบิ่งนะครับ ที่เพิ่นยกอยู่พุ่น ได้บ่ครับ
ว้า
บ่ติดบ่
นี่
อีแม่อยู่พุ่นเพิ่นคือได้อยู่
ใช่
อยู่หั่น ผมจอดเบิ่งว่าหั่นน่ะ
อยู่
อยู่ปากท่อนะครับ
เดี๋ยวโอ้สุดยอดแล้วสุดละ
เอาอั่น อยู่ทางใต้มีคนยกอีกบ่หั่น
นี่แบบเจ๊เขาจะมาเฮ็ดงานเขาจะ
โอ้คือบ่อั่นเอาสะดุ้งใหญ่ครับมันเป็นจังได เมื่อวานแม่ผมยกอยู่ให้นาได้20กว่าโลพุ่นน่ะ
เด้จะต้องแง่นี่บ่
อยู่บ้านดอนพิลา
จะต้องแง่นี่บ่
อันสะดุ้งใหญ่ครับตัวซ้ำนี่ล่ะยกให้นาเด้
อยู่ไสอยู่บ้านไหน
อยู่บ้านดอนพิลาครับ
โอ้พ่อแม่นเลย
มันเป็น
อันนี้น้ำมาไหมถืออยู่เลยเนี่ย
น้ำก็สิลงมานี่ล่ะติน้ำอยู่พุ่นก็ได้
นี่ เอาเมียเอาสะดุ้งแง่อยู่ห่ามันถือ
ครับ
เอาเมียอยู่นี่
บ่ติดติเนาะเอาลองมึงดิแม่
ติดหัวต้องยก2 บาท
บ่แม่ลองมึงดิบัดหาผมมาทันหมันบับ เต็มอายะ นั่นนี่ล่ะ
อะไรโอ้ยเกิด
<laughs>
ใหญ่ไปทางมาต้อง
เออเอา
ลงไปทางใต้ลง
เดี๋ยวผมสิพาพี่น้องเขา
บ้านเดียวผมต้องได้บุก
เลาะเบิ่งไปเรื่อยๆครับว่าบรรยากาศเป็นเท่าไหร่ อันนี้ขี่รถไก่ครับบ่อีขี่รถไก่มาพอดีก็เลยแวะเบิ่งเพิ่นหน่อยนึง นี่เลยไม่เก้าน้ำจะล้นตรงนี้นะครับ นี่ครับพี่น้องครับน้ำกำลังขึ้นมาเลยนะครับน้ำแห่งนี้ครับเป็นน้ำเขื่อนห้วยหลวงนะครับ ที่หล่อเลี้ยง พี่น้องชาวจังหวัดอุดรธานีนะครับใช้ในการ ประปานะครับ ต่างๆฤดูแล้งก็ใช้น้ำจากเขื่อนห้วยหลวงเนี่ยครับแต่ข้างหลังครับน้ำท่วมเบิด น้ำท่วมเบิดแล้วครับพี่น้องครับด้านหลังนี่คือน้ำท่วมเบิดนั่น เห็นบ่รถติดสงสัยจังไดนี่ เบิ่งสังเกตเบิ่ง มาถ่ายเอารูปคือมาถ่ายเอาอย่างน้องบ่เนี่ยเห็นบ่ครับน้ำท่วมแล้วพี่น้องสังเกตเบิ่งครับนี่ อันนี้เจ้าหน้าที่บ่ โอ้ มาถ่ายรูป ในขณะที่เรากำลังเดินทางมานะครับนี่ครับบรรยากาศที่น้ำท่วมครับจะประมาณนี้ครับพื้นที่ที่เสียหายด้านหลังนี่ทั้งเบิดนะครับหลายหมื่นไร่นะครับด้านหลังนี่ นะครับ แล้วตอนนี้เดี๋ยวว่าสิพามาเบิ่งนะครับว่า ผู้ที่เพิ่นยกสะดุ้งน้อยนี่มานบ่ สวัสดีครับแม่ ได้บ่ครับ
ก็สิได้หมกอยู่
ติดบ่ ได้อยู่แม่นบ่ครับ
ได้อยู่สิได้หมก
คือบ่เอาอันใหญ่ยก
อันใหญ่เอ้าก็อยาก
มันยกยากบ่
ได้ปลาน้อย
โอ้จะได้ปลาเนาะปาดอีแม่เดี๋ยวลูกขอเบิ่งหนะครับปาดจะเป็นหมาน พอดีเลย โซ่กล้องให้พี่น้องเขาเบิ่งนำ
แม่ก็หัวตะมาเลยล่ะ
อีแม่อยู่บ้านใด
นี่น้ำท่วมแม่หัวตะไปเมียนของ
บ้านหนองม้อนี่บ่ หนองม้อนี่บ่ครับ
หัวตะมันน้องน้อยละ
บ้านพ่อลุงผมบ้านนี่เด้พ่อลุงพ้นไหม
คน
อันไม่อันป้าคิดไหมครับครับ
ไม่คิดว่า พูนเลยไปพุ่น
ลุงพ้นเป็นอ้ายพ่อผม
โอ
ผมอยู่ดอนพิลา
้ ตอนที่ล่า
ครับบ้านเพิ่นอยู่พุ่นน่ะ
อันโตเป็นลูกอันลูกพ่อเพชรฝาแฝดนั่นบ่
ลูกพ่อ พาแฝดครับแมนโอ้ผมอยากกินตัวสันนี่
เขาก็รู้จักอยู่
พ่อโกพ่อมุงใจมาผมขอเบิ่งหนะครับแม่ ปาดอันนี้ปลาซิว
ปลาซิวหางแดง
ปลาซิวหางแดงอ้าวบ่เห็นเดี๋ยวนี้เนาะซุมื้อนี่แม่ มีแต่ปลาซิวธรรมดา หายากเราได้ปลาซิวหางแดงใส่อีแม่ทงน่ะ
อันแม่หัวตะมานี่แม่ไปเมียนของหัวตะมา
บ่ จักบาทแล้วยกจักบาทแล้วมา
3 บาท 4 บาทนี่นึงปุ่นเดี๋ยวช่วงเขาเจ้ายกก่อนเขาเจ้าได้หลายอยู่
ลูกขอเบิ่ง บ่ครับอ่ะ เอาลองเบิ่งเอารุ่นไปนำกันอีก เป็นไดแม่อันอยากบอกถึงอัน เขื่อนบ่ผู้ที่เพิ่นปล่อยน้ำบ่เป็นระบบนี่เป็นจังได
บอกคนอยู่บ่อยากให้เอามาท่วมอยู่ดอกเฮียนท่วมทุกปีแล้วแม่ก็ยอม
ยามแล้งผัดบ่ปล่อยเนาะแม่เนาะ
ยามแล้งก็บ่ปล่อยมาให้เขาเจ้าเฮ็ดนายามนี้บ่เอามาท่วมแม่ยอมหลายเฮียนแม่บ่สนะสิซ่อม
เออ นั่น ว่าไปรถว่าไปรถเดี๋ยวลูกสิเอาลงให้เบิ่งนี่
แม่บ่สนะสิซ่อมเฮียนซ่อมซ่าน
บ่เป็นหยัง แม่นบ่ยามแล้งผัดบ่มาเฮ็ดข้าวนาปงนาปังป้าวพี่น้อง ปะโถปะโถปะโถ ปาด
ปีใดก็มีแต่ ท่วมแล้วแม่ก็ยอมยอม
ปาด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 มานแล้วตัวน่ะ ใส่อีแม่ทงนะลูกให้ลูกเบิ่งแน่ลูกไทยอันไว้ถ้าเบิ่ง
อันแม่ก็หัวตะมาหัวตะอันนั้นนั่นหัวตะมาเมียนของแล้วหั่นนั่น
ใส่เบิ่งด้วยครับ ใส่ โอ้เอา
หัวตะเมียนของแล้วก็ออกมา
เดี๋ยวรุ่นน้องอีแม่อีกจากบาทก่อนสิไปเบิ่งทางคุณบัดนะ นี่แหละครับพี่น้องครับนี่คือ
ทางคุณก็ถือดีแล้วจ้ะ
วิถีชีวิตของพี่น้องทางอีสานบ้านเฮาครับกะบ่อยากให้น้ำท่วมดอกพี่น้องครับอย่างที่บอกนะครับผู้ใดที่มีส่วนเกี่ยวข้องในการ
บ่อยากให้ท่วมแล้ว
จัดการบริหารน้ำเขื่อนห้วยหลวงนะครับผมบอกเลยว่า
อืม
ในช่วงหน้าแล้งก็อยากให้เพิ่นปล่อยน้ำนะครับแต่ว่ามาปล่อยเร่งระบายในช่วงที่ฝนมาเร่ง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 ใส่กันเฮ็ดจังซี่นี่เขาน่าเสียหายด้านหลังนี่ทั้งมันโพมมันการมันหยังคือสิแม่นเบิดเอาแม่เนาะ
แม่นหมด
มันดันขึ้นเบิดอ่ะ
ว่าหมู่แม่บ่ได้เกี่ยวข้าว3 ปี4 ปีนี่ละ
4 ปีแล้วที่บ่ได้เกี่ยวข้าวย้อนน้ำท่วมนี่นะ
เออนี่ละปีที่สี่แล้วลูก
ก็เป็นเพราะน้ำเขื่อนนี่แหละแม่น้ำปลาละไหลหลากธรรมดาเขาสิบ่เป็นปัญหาปานนี้
จักน้ำอันใดแล้วมันท่วมหลา
น้ำธรรมดามันระบายได้เนาะแม่เนาะ
ยมันหันท่วมหลายจักมันเป็นน้ำอีหยัง
เพราะว่ามันท่วมมาปุ๊บเขื่อนเพิ่นก็ปล่อยเร่งปล่อยเร่งปล่อยมันก็เลยโฮมกันหลาย เอาก็หลายหลายหลายอันปัจจัยหั่นล่ะ เบิ่งสิเบิ่งน้ำอีแม่อีกบาทนึงผมข้ามฟังนั่นบาทนึง เอามาลุ้นน้ำกัน ลุ้นน้ำกันเบิ่งผู้พุ่นผมมันแวะทายซุ่มบ้านพี่น้องบ้านเชียงยืนเพิ่นทายอยู่อัน
อืม
บ่ปานใดอยู่หั่นน่ะ
อยู่หน้า
บ่เคยติดอยู่นานท่อนะครับ บ่คือจังซี่ มาแล้วแม่เตรียมอายะแล้วแม่ บึ้ม
เต็มไปมีไป ลางเที่ยก็บ่มีเด้
โอ้ พี่น้องเบิ่ง
ลางเที่ยก็บ่มีเด้
สังเกตเบิ่งพูนพูนพูน
ยกไว้หลายก็บ่มีเด้
อ่ะขอบคุณอะไรครับแม่ มาเดี๋ยวเบาอีกสิพาไป เลาะเบิ่ง อยู่ฝั่งนั้น สวัสดีครับ
เตียนอันได้หมกอยู่
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ว่าแล้วสิก้อยปลาซิว
โอ
ตายโลด
้ป้าดิแม่
เอาแม่ดอง
<laughs>
ใส่ผมคอเบิ่งเนี่ย
เอาพิมพ์มา
ที่เขาอยู่กินป่าหน่อยบ่
ป้า
ปลาซิวค่ะ
ว่างอยู่นี่เด้อ
ปลาหมกตัวเนาะแม่เนาะเนาะ
เออ แมนแมนปลาหมก
อยู่บ้านผมแม่นอันป่าอย่างแม่ผมยกบ้านตัวซ้ำ2 นิ้วนี่ล่ะ
ปลาขาว
ปลาขาวปลาตะเพียนทุกมื้อนี่ครับ
บ่
เออ
กะติมันเย็นอยู่
อันนี้ปลาซิวหางแดง
แมน
บ่เอามาโยก
หาเบิ่งยากแล้วเด้เนาะแม่ปลาซิวหางแดงก็ได้ ขออนุญาตเด้อครับขอเบิ่งแหน่
จ้ะจ้ะเบิ่ง อยู่ในถัง
แม่อยู่บ้านนี่บ่บ้านน้องมอนี่บ่
แมน
พอลุงผมก็อยู่บ้านนี้
อืม
ลุงพล ปาคิด
เนี่ย โอ้
ผมอันเป็นลูกน้องชายเพิ่น
เจ้
ครับ
ก็มี
เออ
อยู่ดอนพิลาครับ
อืมแมนอยู่
ถ่ายเลยบ่
เป็นคู่แฝดนั่นพ่อผมมันเป็น
อืม
ไปเดี๋ยวผมสิพามาเบิ่งทางนี้ห้องอีแม่ก็ติดดีใช่ป่ะครับ ก้อยดิบแม่
ก่อย
ขออนุญาตเบิ่งหน่อยนะครับ
เบิ่งโลด แต่ว่าด่านนี้มันบ่ถือคือหมู่ดอก
ว่า
มันถือสองด่าน สองด่านทั้ง
คือว่าหาโฮมมากังในแม่
อันมาซอยด่านทางนี้
เอา
มีหลายด่าน
โฮม
ชีวิตไปเลยลูกเอ้ย
บ่ ใช่ครับขอเบิ่งนะครับ
อันนี้
เอาไปไว้จากรอบแล้วนี่
เอาไปว่าอายคนรอบนึงแล้วจ้า
หมกเนาะแม่เนาะว้าตัวงาม
เอาแม่ เอาแม่
ขายให้ลูกบ่
บ่ขายให้ซื่อๆแล้วไปเอาถุงยาง
เอาก็ดีแท้
ไปถุงยางมา
เอา
เบ้าอีหลีอันน่ะถุงยาง
<laughs> พี่น้องครับ พี่แม่มันดีดี มันเสียให้หมกว่าสั่นป้าดก็ดีแท้ว่ะเอา
เอาบัดนี้คือบ่ถือก บัดนี้ถือตื่นกล้องบ่เหรอ
คืนกล้องครับ
ไปเอาไปถุงยางมาน่ะถุงยางอยู่ร้านค้าน่ะ
โอ้ยแม่บ่ยากดอกครับแม่บ่ยากดอก
เจ้าของสิดังเลยบ่ถือ
ครับ
แม่นอยู่
ผมถ่าย YouTube
โอ้
อันไปเบิ่งเจ้าของเด้อ
ให้เอาหมูแม่ไปลงเนี่ย
ช่องทีมงานบ้านนา
ทีมงานบ้านนาติ
ครับผมอยู่บ้านดอนพิลานี่ครับ
โอ้
ว่าเอาดอกขอบคุณหลายๆครับแม่โอ้ดีเนาะ
จ้า
ดูเขาเจ้าเบิ่งนะ
เศร้ามันถึงมีแต่ปลาซิว
งามเนาะหมกเนาะแม่เนาะป๊าด
หมกอันสดๆเดี๋ยวมันก็แซ่บ
มันบ่ค่อยมีแล้วเด้ครับปลานี่ส่วนมากมันสิมีแต่ปลาตะเพียนแล้วซุมื้อนี่
แม่น ปลาขาวน้อยตัวน้อยๆลูกปลาตะเพียนมันออกจากอันสาเขาเจ้าน่ะแหม
ครับ ครับ ผัดปลาจั่งซี้อีหลีบ่ค่อยเห็นได้อยู่บ้านผมบ่ค่อยมีเนี่ยปลาดั้งเดิมครับเนี่ย
ปลาหน้าได้นี่เนาะดอกเนาะ แม่น
สู้หางแดงเนี่ย ขอบคุณหลายๆครับแม่ครับโอ้
เอ้ยก็บ่เอาเนาะ อยากให้
บ่เอาดอกครับแม่ก็ยกได้อยู่เมื่อวานนี่แม่ผมยกได้20กว่าโลแต่ว่าหั้งมันเป็นปลาอันนี้แม่มันบ่แซ่บแม่ครับ
เอาดองคือบ่ถูกบัดนี้ ปลาหยังเหรอ
ปลาตัวเท่า2นิ้วเนี่ยปล
โอ้มันอันมันดะมันดูแข็งแล้วซุมหั่นน่ะ
าหยังบุ
ปลาขาวอันปลาขาวอัน
ครับ ไม่ได้เฮ็ดแต่ปลาแดก
ขี้บ่อปลาขาวขี้บ่อ
กินก็บ่ได้
ปลาขาวขี้บ่อมันดูแข็ง
คันจั่งซี้หมกจ้ำคักแล้วนี่
ว้ายมันปานหยังแล้ว
ที่สุดแล้วน่ะ ได้เฮ็ดแต่เฮ็ดปลาแดกอันนั้นน่ะ
ที่สุดของปลาแล้วเนี่ย
อันก้างกะลายพร้อมอันนั้น
มันก้างแข็งแล้ว
เฮ็ดปลาแดกอย่างเดียว
แต่ว่ามันก้างแข็งแล้วซุมหั่น
ไปพี่น้องครับ เดินทางต่อไปเลาะเบิ่งเรื่อยๆมาอัน
ไป พูนน้ำรอบ
บ่ได้จอดจักเทื่ออันมาแต่เมืองได้จอดลองเบิ่งครับ ไปเดี๋ยวบ่าวเอกสิพาเลาะพาพี่น้องเข้าเบิ่งนำกันไปเรื่อยๆครับ เอาอีแม่ส่งท้ายให้จักบาทเนี่ยเต็มอายะด้วยนะครับ ยกให้ลูกเบิ่งจักบาทได้สุดท้าย เต็มแล้วบาทเนี่ย
เอาเตรียมเด้อ
เต็มอายะแล้วครับ
เตรียมอันเนี้ยหัวกระตั้งเลยละพอ
เห็นว่าสั่นเป็นครูเลยพี่น้องบ่ โอ้ อันนี้ปลาขี้เดิดนะครับเนาะ
บ่แม่น
ปลายังครับ
เขาเอิ้นปลา ปลาหยังฮะบ่แม่นปลาขี้เดิดปลา
ปลาสลิดบ่
บ่เขาเอิ้นปลาอีกนึง
บ่
ปลาที่ยังของเฮา
โอ้ยปลาหยังเนาะลืมชื่อ
อีแม่น้ำท่วมนาบ่
ท่วมแต่
อยากฝากหยังถึงเขื่อนบ่
โอ้ยก็อยากฝากกันแล้วน้ำบ่ได้เข้าบ่ได้เกี่ยวได้กินเฮ็ดจั่งใด
เป็นจังไดแม่ ยามเข้านาปังเพิ่นปล่อยให้เฮ็ดนาบ่ ยามเข้านาปังผัดบ่อยากปล่อยน้ำยามจังซี่ผัดปล่อยให้มาท่วมนาคน
เฮ็ดอยู่ปีกายนี่เฮ็ดอยู่
ปล่อยได้เนาะดอก
เอาฝากในนะแม่ฝากเพิ่นในเด้อ
ปีกาย
ผู้มีส่วนเกี่ยวข้องเบิ่งในเด้อ
ฝากกัน
บางนึงนี่ก็ว่าอยาก
จังซั่นละมีส่วนเกี่ยวของ
อีแม่เพิ่นนั่น
ได้เนาะแม่ดอกเนาะ
น้ำ ให้บ้านปีนี้ท่วม 4รอบนี่
อันผัดบางนึงน้ำเต็มเขื่อนก็บ่อยากปล่อย
วังต้นเดือนกันยาเนาะ
ครับ
ว่าอยากปล่อยเด้
ครับ
สูบน้ำ
บัดนี้แฮงมาเร่งปล่อยท่วมนาคน
แม่น
เอา
สี่รอบแล้ว ปีเนี่ย
ได้เกี่ยวเขาจากเที่ยวบ่ล่ะแม่แต่ละปี
บ่
จักปีแล้ว
สี่ปีนี่
เพิ่นสดเซยหยังซอยบ่ล่ะ
โอ้ยสดก็บ่ได้กุ้มดอก
บ่กุ้มปานใดเนาะแม่เนาะ
แม่นบ่กุ้มบ่กุ้ม
ได้อาศัยเฮ็ดข้าวนาปังเอา
เฮ็ดข้าวหน้าปังก็เออพอได้กินข้าวหน้าปังแน่
ครับ เอาพี่น้องเดี๋ยวตอนนี้เพิ่นขอบคุณหลายๆครับแม่ครับ
อ้าว
เพิ่นก็กำลังพากันตั้งวงกันหลายกลุ่มหลายอันนั้นนะครับทั้งใต้ก็มีอีกนะครับ แต่ว่าบ่าวเอ็มรู้สึกว่ามันฮ้อนแล้วเดี๋ยว อีแม่เพิ่นกำลังมาตั้งเข้าก็มีนะครับ นี่เลย บรรยากาศก็สิเป็นประมาณนี้นะครับ ตอนนี้น้ำเขื่อนห้วยหลวงเต็มดันขึ้นมาแล้วนะครับ โอ้ทางพุ่นเพิ่นก็ได้ดีคือกันแม่
เออถ้าคุณเพิ่นก็ถูกดีคือกัน
เอาส่งท้ายให้ลูกอีกบาทหนึงได้แม่ บึ้มเต็มอายะ
คือบ่ล่ะส่งท้ายคือบ่
พอได้อยู่ โอเค ขอบคุณครับแม่ครับ ไป ก็อีกจะเลาะเบิ่งไปเรื่อยๆนะครับกะสีผ้าพี่น้องเขา เดินทางต่อนะครับ พออยู่ไสเขาก็สิทายหันนะครับ พออยู่ไสเขาก็สิทายหัน